อยู่ที่ค่ายมวยสอสละชีพจังหวัดลพบุรีนะครับก็มีสองขุนพลเลยเนาะนะครับขึ้นช่องเจ็ดสีวิกหมอชิดพร้อมๆกันเลย คู่รองก็เป็นสายันเล็ก
ครับ
คู่เอกนี่เป็นชูทรัพย์นะครับ สอบถามกันหน่อยอยู่กับพี่จุ๋มสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่จุ๋มสอสละชีพสุขสันต์สละชีพ
ครับ
สองคนครับพูดถึงพูดถึงคู่เอกก่อน
ครับ
ชูทรัพย์เนี่ย ตั้งแต่ เออหลังโควิดเนี่ยคือยังไม่ได้ชกเลยหายไปกี่เดือนพี่
หายไปประมาณหกเดือน หกเดือนครับหกหกเจ็ดเดือน
หายไปประมาณ หกเจ็ด เดือน
ครับ
มีปัญหาไหมพี่เรื่องของการฟิตซ้อมสภาพร่างกายอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีแล้วครับเพราะเด็กลงมาประมาณสองเดือนมามาซ้อมรอรอรายการอยู่ครับ
อ๋อ
ครับ
คือหายไปก็จริงแต่ว่าเรามาเก็บตัวล่วงหน้าแล้ว
ครับ
นะครับสองเดือนกว่าได้ไหม
ได้ได้ครับครับ
สองเดือนกว่าได้แต่ว่าดูเนื้อตัวน้องดีนะ
ครับครับ
ใช่ไหมพี่พี่เองก็มามาคุมซ้อมตลอด
มามาทุกวันครับนายกให้มาดูทุกวันครับ
อืมแล้วยิ่งชกช่องเจ็ดด้วยเนาะ
ครับ <laughs> ใช่
ใช่ไหมคนติดตามเยอะก็ต้องเข้มเข้าไปอีกง่วนเข้าไปอีก
ใช่ครับ ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ชูทรัพย์เจอกับ เพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มหรือว่าปะเปกยอผู้ทรงพลัง
ครับ
ดูเป็นไงบ้างพี่มวยคู่นี้
มวยคู่นี้เราก็จะให้น้องมวยเราเดินครับเพราะมวยมวยเขาเดินเราต้องเดินสู้ครับ
อืม
ชิงจังหวะก่อนครับ
ครับ
นั่นแหละ
คือลูกบูนี่อยู่ที่เขาอยู่แล้วของเรานี่ฝีมือแต่ว่าไม่ถอยนะ
ครับ ใช่ ไม่มีถอยครับ
ปักหลักสู้
ครับ
ปักสู้มีแข้งติดเบรก
ครับครับ มีแข้งขาอะไรอย่างเงี้ยครับครับ
เออ
เราออก
แต่แล้วก็พับ
ครับ
คามีขวาง
ครับ <laughs> ครับ
วงในก็ตีสู้ได้
เราจะให้ต่อยแบบนั้นครับสไตล์นั้นให้เดินครับ
อีกคนหนึ่งพี่
ครับสายันเล็ก
แสนเล็กนี่
ครับ
หลังหวยชกยังครับ
ยังครับ แต่ทุกคนก็ลงมาซ้อมเนี่ยสองเดือนกว่าหมดมารอรายการครับเราให้ให้
อ๋อ
ให้มาซ้อมนายกเรียกลงมาซ้อมหมดครับ
คือเรียกกลับมาล่วงหน้า
ครับใช่ครับ
ไม่รู้มีรายการไม่มีรายการไม่รู้คือซ้อมไว้ก่อน
ไม่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ทุกคนรวมถึงสายเล็กด้วยไม่ใช่แค่ชูทรัพย์อย่างเดียว
ครับ ครับ ใช่ครับ
สายเล็กเจอกับเพชรบ้านไร่มวยเข่าจากภาคใต้
ครับเราก็จะอาศัยจังหวะนั่นนะฝีมือสู้ครับแล้วก็ให้เดินนิดนึง
อ่าฮะ จะกินที่ลูกฝีมือลูกเก๋า
เดินเฉยๆ ครับครับครับ
แล้วก็ไม่ได้ถอยเกินไปนะพี่เนาะ
ครับครับ
อืมเครดิตมวยเดินที่ช่องเจ็ดอะเนาะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วมีลูกอะไรพี่ที่มั่นใจว่าเราจะเอาชนะเขาเนี่ย
ก็คือก็น่าจะเป็นลูกเก๋าแล้วลูกแบบอะไรเงี้ย เหลี่ยมอะไรเงี้ยครับ
ลูกเก๋าลูกเหลี่ยม
ครับ
ตรงเนี้ยมั่นใจ
ครับมั่นใจครับ
อือฮึ
แล้วก็เรื่องร่างกายแข็งแรงของเราแข็งแรงเราสู้ได้ครับ
อืม ครับ อ้าวฝากถึงแฟนมวยหน่อยครับความมั่นอกมั่นใจของสองศิษย์ที่จะขึ้นช่องเจ็ด
ครับเราขอฝากเอ่อค่ายมวยสอสละชีพครับแล้วก็สายยันเล็กเอ่อ
ครับ
ชูทรัพย์ครับว่าของเราก็เต็มที่ครับ
มีกระซิบจากกำนันโด้งไหมว่ามีอัดชงอัดฉีด
ครับ มีมีมีอยู่แล้วครับ
เบื้องต้นขั้นต่ำๆเลย
เบื้องต้นขั้นต่ำก็มีห้าหมื่นสามหมื่นห้าหมื่นอะไรครับแต่ดูที่จังไอ้นั่นมวยครับ
อืมก็ขอให้น้องทำเต็มที่เถอะ
ครับ ครับถ้าชุดใหญ่ก็จะห้าหมื่นครับ
ครับ อ่ะจาก การันตีจากพี่จุ๋มสอสละชีพนะครับสองขุนพลพร้อมแน่นอนแม้ว่าช่วงโควิดเนี่ย จะหยุดไปนะครับแต่ว่าเรียกมาเก็บตัวแล้วล่วงหน้าอัดฉีดขั้นต่ำมีแน่ครับ สามหมื่น ห้าหมื่น นะครับขึ้นเจ็ดสีพร้อมกันครับเดี๋ยวคอยดูครับผลงานของสอสละชีพนะครับทั้งชูทรัพย์นะครับแล้วก็ทั้งสายันเล็ก ขอบคุณครับ